สวัสดีครับเพื่อนๆครับเผื่อจะบ่ายๆล่วงเข้าเย็นๆแล้วนะครับ วันนี้ก็พอดีมี ช่วง เป็นฤดูเปิดแหละก็เข้าเทศกาลต่างๆนะครับ ก็เลยมี เรื่องหนึ่งอยากจะมาพูดคุยให้ฟังว่า นักดนตรีโดยเฉพาะมือกีตาร์นะครับ ก็เอาว่าเราว่านักดนตรีที่เป็นนักกีตาร์แล้วกัน แล้วก็นักดนตรีทั่วๆไปแล้วกันนะครับ สิ่งที่ สำคัญก็คือ skill ส่วนตัวนะครับ เรื่องหนึ่งก็คืออ่าพวกเทคนิคในการเล่นอะไรต่างๆของความเป็นนักดนตรีใน ชนิดนั้นๆนะครับ ที่ควรจะต้องฝึกแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ ซาวด์นะครับ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อเราเล่นดนตรีมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยเราก็ อยากที่จะมีโอกาสได้เล่นโชว์บนเวทีบ้างได้เล่น เป็นวงบ้างได้มีการเอาเครื่องดนตรีของเราไปผสมกับ อุปกรณ์ชนิดอื่น เครื่องดนตรีชนิดอื่น อาจจะเล่นแค่สองตัวสองชิ้นสามชิ้นนะ แต่ทีนี้ไอ้เรื่องที่สำคัญที่ตามมานั้นคือ เรื่องของซาวด์ กีตาร์ที่เราอยากจะเอาขึ้นไปใช้นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำ step ต่างๆในเรื่องของการใช้ซาวด์กีตาร์แล้วก็สถานการณ์จริงบนเวทีนะครับ บนเวทีเนี่ยมันจะมี หรือห้องซ้อมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีเสียง ambience ที่เป็นเสียงอุปกรณ์ดนตรีชนิดอื่น แล้วก็เสียงรบกวนของเครื่อง กำเนิด เสียงอย่างตู้องตู้แอมมันก็จะมีเสียงวิงวังอะไรของมันเป็นปกตินะครับ เปิดมามันก็จะมีเสียงการทำงานของมันครับ ซึ่งพวกนี้มันจะเป็น ambience ที่ ambience ที่ รบกวนเขาเรียกไง สถานการณ์หรือเหตุการณ์จริงในการใช้งานนะครับ ทีนี้ถ้าเรามีอุปกรณ์ขึ้นไปเซตเนี่ย อันดับแรกที่เราต้องการจะทดสอบก็คือว่าเสียงกีตาร์ของเรากับตู้แอมของเรานะครับ ที่ยังอยู่ใน ambience เฉพาะกีตาร์ของเรานั้นน่ะมันให้ sound ให้เสียงออกมาเป็นยังไง เราอาจจะขึ้นไปแล้วก็ปรับตีคอร์ดดู นะครับ อันนี้สายเก่านะสนิมนะฮะ อันนี้ตู้แอมเปล่าๆนะครับ ลองปิกอัพตัวบน ครับปิกอัพตัวล่าง รู้สึกว่าแหลมมันบางไปก็มาเร่งแหลมนิดหนึ่งนะครับ ก็ ผมก็เคยเห็นคลิปของอย่างพี่หมูเนี่ยเขาก็แนะนำว่าตู้แอมอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ไปปรับ แต่จริงๆแล้วในการใช้งานจริงเนี่ยเราบางทีเราไปเจอตู้แอมที่ที่เราไม่ได้เอาไปเนี่ยเป็นตู้แอมชนิดที่มันทำอย่างนั้นก็ไม่ได้นะทีนี้เลยต้องใช้มาตรฐาน test ในการเช็คเสียงกีตาร์เปล่าด้วยหูก่อน นะครับ ตัวล่างแหลมไปหรือเปล่า นะครับ ครับตัวกลาง นะครับ เป็นเสียง guitar ไหม เป็นสิ่งที่เราคุ้นหูคุ้นเคยทุกวันที่เราเล่นไหมครับ อ่า อันนี้ก็คือถามตัวเราเอง เมื่อเราไปเจอสถานการณ์บนเหตุการณ์จริง เอานะครับ บนเหตุการณ์จริงในการเล่นเนี่ย อาจจะแค่เป็นห้องเป็น room นะครับ มีพื้นที่แค่หกคูณหกเมตร หรือสี่คูณหกหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ซึ่งมันก็เสียงมันก็จะอุดอู้ทุกอย่างก็จะสะท้อนอื้ออึงไปหมดนะครับ เสียง guitar ที่ฟัง ลองตีกับกลองดูนะฮะ จากเสียง clean เปล่าๆนี่นะ สถานการณ์จริงอาจจะเป็นเวทีขนาด สี่ห้า เมตรในร้านนะครับ ซึ่งก็จะมีเขาเรียกว่าร้านนี่ก็จะเป็นพื้นที่ปิดที่เรียกว่าคล้ายๆเป็น room เป็น simulate มิติ dimension แบบ room หรือเป็น simulate มิติแบบข้างเปิด หรือเปิดข้างเดียว อีกข้างหนึ่งทึบ ข้างหลังทึบนะนี่สถานการณ์แบบนี้ sound ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ หาถ้าลองนึกตามนะครับ ข้างเปิด ข้างบนมีหลังคา หน้าเปิดนะครับ ซาวนี่ก็เป็นลักษณะแบบเหมือนจะเป็นแบบถูกบีบให้แบนนะครับ ถูกบีบให้แบนอย่างนี้แล้วก็พุ่งออกไปอย่างนี้นะครับ กระจายออกด้านข้างได้นะครับ แต่ถ้ามีสองข้างปิดแล้วมีหน้าเปิดอย่างเดียว ก็จะเป็นลักษณะแบบ hollow นะฮะ คุณก็จะกำเนิดเสียงอยู่ในจุดที่อาจจะไปตกในจุดที่มันทำให้เกิดขึ้นที่กัดเกิดเกิดการวิ่งซ้อนเฟสกันก็เป็นไปได้นะฮะ เพราะฉะนั้นคิดให้ดีๆนะครับ ข้างเปิดหรือเปิดข้างเดียว ข้างเปิดหมดเลย หรือเปิดข้างเดียว และปิดข้างปิดหลังบนมีหลังคานะครับ นี่คือลักษณะของ room ของ stage ของ ambience หรือสถานการณ์ dimension ที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการขึ้นไป test เสียง guitar เนี่ย คุณอันดับแรกคุณ test เสียง clean ก่อนนะครับ ลองใส่เอฟเฟกต์ขึ้นมานิดนึง มี clean แบบ reverb เข้ามานิดนึงนะครับ นะครับ เมื่อได้ sound ที่ได้ยินชัดเจนแล้วก็ reverb มันก็ส่งผลให้ภาพเสียงของอ่าภาคเสียงของ guitar คุณชัดเจน ถือว่าโอเคแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอสถานการณ์ที่มันเป็น hollow นะครับ คือข้างปิดหลังนี้แล้วก็มีหลังคานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะสถานการณ์อีกอีกอีกสองสถานการณ์ผมจะพูดให้ฟังนะครับ ข้างปิดสองข้าง หรือปิดข้างเดียว ก็ลักษณะแบบเป็น stage ที่แบบผสมนะครับ มันจะไม่ไม่เป็น dimension แบบ room นะฮะ เพราะฉะนั้นการใช้ reverb ของคุณเพื่อช่วยให้เสียงมันมีความลึกขึ้น ก็สามารถใช้ได้ในระดับที่ฟุ้งกระจายระดับนิดๆนะฮะ อย่าฟุ้ง ถ้าฟุ้งกระจายมากก็พอได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ทีนี้เมื่อมันเป็น hollow นะฮะ เป็นห้อง ที่หน้าเปิดประตูเปิดนะสองข้างปิดอย่างเงี้ยสมมติเป็นตึกแถวเงี้ยนะฮะ เป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยแต่ว่ามีร้านมีอะไรเงี้ยที่คุณต้องไปเล่นนะฮะ มันก็เหมือนว่าคุณไปอยู่ในอุโมงค์นะฮะแล้วพยายามจะเล่นผ่านอุโมงค์ออกมา เพราะฉะนั้นไอการปรับเสียง guitar ได้หนึ่งละสองเรื่องของ reverb หรือการฟุ้งกระจาย คุณต้องคิดให้ดีในเรื่องของ reverb แล้วก็ delay นะครับเพราะมันเหมือนจะเป็นเป็นปากกระบอกปืนเนี่ยมันจะพุ่งออกมาถ้ามันเป็นลูกมันซ้อนกันมันจะซ้อนวิ่งซ้อนกันออกมาแล้วมันจะฟังออกมาแล้วมันจะอื้ออึงไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีคือปรับไว้น้อยๆแล้ว test ดูนะครับทีนี้ ของนี้ก็น่าจะได้โอเคถ้าสมมุติว่าผมปรับให้มันกังวานขึ้นมานิดนึง นะครับ อ่ะ นะครับนี่คือ ซาวที่เราควรจะนึกถึงด้วยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ หลายๆครั้งเนี่ยเราปรับเอฟเฟกต์ไว้ที่ห้องเนี่ยฟังด้วยหูเนี่ยพอไปเล่นบนเวทีแล้วมันต้องปรับใหม่หมดนะฮะเพราะว่าสถานการณ์ที่ยกเอาไปใช้นะมันไม่เหมือนในห้องใน room นะใน room นี่มีปิดหมดเลยอ่าหกอ่าหกด้านข้างล่างเป็นพื้นข้างนี้ขวาซ้ายหน้าหลังเป็นเป็นผนังบนเป็นเป็นเพดานหกด้านกระจกหกด้าน ปิดหมดเลยนะ เสียงก็จะคนละแบบนะครับ ไอ้อย่างเงี้ยบางทีไปเล่นบน stage บนจุดที่มันเป็นเหมือน hollow เป็นอุโมงค์ใช้งานไม่ได้นะฮะ ก็ต้องมาปรับลดตัวใดตัวหนึ่งลงเพื่อให้มันชัด นะครับการปรับ reverb ให้ sound มีความลึก กับเสียง clean เป็นอะไรที่เมื่อคุณไปเล่นเข้ากับวงเนี่ย มันจะทำให้ส่งผลให้มันมีความมิติของเสียงที่ดีขึ้นนะครับถ้าสมมติว่าเราผมไม่สนนะผมเอาเสียงด้านๆอย่างเงี้ยเล่นคุณไม่เชื่อลองอัดแล้วบันทึกฟังนะมันเหมือนกับอะไรที่มันแห้งๆแล้วก็มัน มันไม่มีรสชาติที่ที่ ที่ควรจะเป็นอยู่ในนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการปรับ sound ด้วย reverb หรือ delay เนี่ยนะควรจะทำไว้สักสองระดับ นะครับในเสียงใกล้ๆเคียงกัน ก็คือสมมติว่าคุณมีแค่เสียง clean อย่างเดียวแบบนี้ที่ผมทำไว้นะฮะ อันนี้ clean อย่างเดียวเลย นะกับ reverb นิดหนึ่ง นะครับ อาจจะมี delay นิดๆนะครับ กับไม่มีเลย อันนี้มี delay อันนี้อย่างเงี้ยครับประมาณนี้ ก็ควรจะพอดีนะเวลาคุณตีคอร์ดก็จะไม่รก นะ นะครับ เอาละเสียง clean จบไปแล้ว ทีนี้เรื่องความทุ้มแหลมความชัดก็อยู่ที่ character ของ guitar คุณแล้วล่ะ ถ้า guitar คุณเป็น Strat เสียง twang มันก็จะใสได้เปรียบนิดหนึ่งนะฮะ พอดี guitar ตัวนี้มันก็เขาก็ให้เสียง twang ที่ดีนะฮะสำหรับปิกอัพคู่ตัวนี้นะครับ อ่าผ่านไปเรื่อง reverb เข้าใจนะฮะ ทีนี้ยังมี stage อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเรียกว่า plate หรือพื้นที่ราบที่เป็น dimension แบบราบ แล้วคุณเล่นอยู่บนเวที เช่น นะครับ สนามโรงเรียน เวทีในวัด <laughs> นะครับ ขนาดใหญ่ ที่มันเป็นลักษณะแบบเวทีคอนเสิร์ต plate ก็คือพื้นที่โล่งเลย ไม่มีด้านไหนปิดให้คุณเลย ข้างหลังก็ไม่ปิดโล่งหมด ทีนี้ วิธีจะให้เสียง guitar คุณพุ่งไปไกลและได้ยินชัด คือเลือกจัด reverb แบบ plate นะฮะ P L P L A T E เนี่ย plate แปลว่าแผ่นแบนๆเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณไปจัดแบบ room นะฮะ เสียงมันจะไม่ออกเลย แล้วมันก็จะ อู้ได้ยินอยู่ในระดับแค่ไม่เกินเวทีไม่กี่เมตรเอง จริงอยู่ถ้าคุณมีภาคขยายออก พี เอ นะครับ เสียงเหล่านั้นก็จะวิ่งไปไม่ไกลพอเหมือนกัน เช่นกัน เพราะฉะนั้นเมื่อคุณอยู่บนเวทีควรจะเลือก เวทีที่ขนาดใหญ่นะฮะ ไม่ใช่เวทีเล็กๆ อย่างในโรงอาหารหรืออะไรเงี้ยก็ยังยังยังไม่ใช่ หรือว่าอย่างในโดมอย่างอย่างเอาที่ว่าไงสนามฟุตซอลเนี่ยนะฮะ ก็ยังถือว่าเป็นเป็นพื้นที่แบบแค่มีหลังคาเท่านั้นเอง นอกนั้นก็เปิดหมดด้านข้างเหมือนเหมือนสถานการณ์ก็เหมือนอย่างที่ผมพูดอันดับแรกก็คือ เวลาคุณปรับ reverb ช่วยเสียงของคุณให้มีความก้องลึกเนี่ย ก็เลือกลักษณะแบบ room ได้นะครับ เพราะว่ามันยังมีเพดานด้านบนช่วยกดเสียงคุณให้ต่ำลงมา ให้เกิดการ กระจายได้ พอสมควรในระดับหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นอยู่ความสูงของหลังคาด้วย ถ้าหลังคาสูงมากก็มีลักษณะเป็นแบบ plate เหมือนกันก็คือแบบแบบแฟลต พื้นที่ราบนะครับ แต่ว่าพื้นที่ราบขนาดไหนล่ะ ขนาดสนามฟุตซอล สนามฟุตบอลนะ หลายๆคนอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปเล่น ในสถานการณ์แบบนั้นก็ให้นึกภาพตามนะครับ แต่สำหรับคนที่ได้มีโอกาสได้ขึ้นไปเล่นแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าการปรับเอฟเฟกต์แต่ละสถานที่แต่ละสถานการณ์อากาศร้อนอากาศเย็นอากาศชื้นฝนตกไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการอยากที่จะเป็นมือ guitar ที่ควรจะ ได้เล่นได้ดีและสื่อสารเนื้อความของดนตรีออกมาได้ดีนั้น เรื่อง sound นอกจากฝีมือแล้วเรื่อง sound ของตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เอาละอีกสถานการณ์หนึ่งคือใน hall นะครับ หรือในโดมในหอประชุมที่ปิดหมดทุกด้าน ผมเคยไปเล่นที่ ห้องหอประชุมใหญ่ของ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ที่ สนามจันทร์นะครับ น่าจะน่าจะใช่นะ โอ้ยังอยู่ชั้นสามมันต้องแบกของขึ้นไปนะครับ มันเป็นหอประชุมที่เขาใช้รับปริญญาประจำปีของเขาเลยนะ เป็นงานงานงาน งานแต่งงานนะครับ ก็เสียงมันอื้ออึงไปหมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะปรับยังไง มันจะกังวานก้องไปหมด แม้กระทั่งเสียงไมค์เสียงอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นคนที่จะไปและ sound เนี่ยเรื่อง sound ภาค พี เอ เนี่ยผมทำกันเองนะฮะ ก็ต้องไปปรับกันเองไปเซตกันเองนะครับ เป็นเรื่องอะไรที่โอ้โหเจอสถานการณ์ที่มันแบบยากลำบากมาก แล้วโดมแบบนั้นมันไม่ใช่โดมไว้สำหรับการจัดคอนเสิร์ตนะ เป็นโดมเป็นฮอหอประชุมที่ไว้สำหรับทำพิธีของมหาวิทยาลัยเขานะครับ ประชุมใหญ่บ้างละหรือไม่ก็รับปริญญาบ้างละรับน้องบ้างละอะไรบ้างละปฐมนิเทศบ้างละอะไรอย่างงี้นะฮะ ซึ่งมันก็เป็นลักษณะแบบโดมเหมือนเนี่ยเวโรโดมที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากเนี่ยนะมันเป็นโดมสำหรับแข่งกีฬา มันไม่ใช่อะไรที่จะไปทำเกี่ยวกับเสียง เพราะฉะนั้นคนที่จะไปเซตเรื่องเสียงในเรื่องพวกนี้ก็จะเป็นเป็นอะไรที่ต้องคิดมากนะครับ กังวานไปมันสะท้อนทุกด้านนะครับ คุณใส่ reverb มากไป บางครั้งเนี่ยขึ้นไปเล่น guitar เปล่าๆยังออกมาเพราะเลยฮะ ไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้น reverb ตัดออกเลย จะมี delay แค่สักเสียงจางๆ นอกนั้นก็คือตามปกติเสียง clean คุณก็ ปรับเอาตามปกติ ได้ยินชัด นะครับเนี่ยแค่นี้เวลาคุณไปเล่นใน hall เนี่ยมันมันกังวานเลย ใน effect multi effect หรือเอฟเฟกที่ให้เสียง reverb มันจึงมีเสียงแบบ เป็นแบบ hall หนึ่ง สอง สาม สถานการณ์ของ hall แบบ hall ยาว hall hall flat คือโรงละครแบบแฟลตโรงละครแบบหลังคาสูงโรงละครแบบผนังสูงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พวกเนี้ยก็ต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่งเหตุผลที่ต้องศึกษาเรื่องพวกนี้ เพราะว่า ของเหล่านี้แหละมันทำให้ภาพลักษณ์ของการ present งานของคุณออกไปสู่หูผู้ฟังเนี่ยมันเข้าหู ไม่ใช่ว่าคุณเล่นเก่งอย่างเดียว เสียง guitar คุณก็ทำได้อยู่แบบแนวเดียวไปแบบไหนก็แบบนี้ไม่มีการปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับเหตุการณ์จริง หรือต้องใช้งานจริง อันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้น เหตุผลที่ผมมาพูดวันนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องอะไรที่ อยากจะพูดให้ฟังนะครับ เอาละเรื่องอันดับต่อมาการเลือกเสียงได้นะครับ เวลาไปใช้งานบนเวทีสำหรับนักดนตรีมือ guitar ที่เล่นแบบวาไรตี้นะฮะ การใช้เสียง drive เนี่ยควรจะมีเสียง drive ที่ อยู่ประมาณอยู่สามระดับนะครับ หนึ่งระดับล็อกเลย นะครับ ปรับยังไง สองระดับ hard rock <laughs> ไอระดับ metal เลยนะฮะบางอกบางเพลงบางทีมีโอกาสที่ต้องได้ใช้ แต่ถ้าไม่ได้เล่นเป็นหลักไอ metal นี่ก็ไม่ต้องคิดมาใช้ก็ได้หนึ่งอ่าสองก็คือระดับล็อกทั่วๆไป ซึ่งล็อกเนี่ยสามารถใช้งานได้กับเพลงไทยที่เป็นเพลงล็อกได้หมดนะครับมาที่เป็นเล่นเป็นวงล็อกเนี่ยก็จะสามารถใช้สามแล้วก็อีกอันนึงอ่าสามก็คือเสียงในระดับ overdrive นะครับเสียงในระดับ overdrive เนี่ยมันจะเล่นเพลงในโซน ล็อก ในโซน อะไรอะ rock and roll ในโซนเพลงไทยร็อกทั่วๆไป อย่างเช่นผมปรับ sound นี้ไว้นะฮะ อันนี้ไม่มีอะไรเลย มีเสียง overdrive แล้วก็เสียง reverb นิดหนึ่งตามที่ผมเลือกไว้นะครับ เวลาไปใช้งานจริงตั้งไว้อย่างนี้ เจอสถานการณ์ก็อาจจะต้องลด reverb ลงนิดหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะ นะครับ นะครับ พวกนี้ระดับ overdrive หนึ่งเสียงนะครับ ระดับ เสียงแบบนี้พอตั้งไว้เนี่ยเราต้องการที่จะให้มันนวลก็แค่ลด volume ลงเท่านั้นเอง เขาก็จะให้ความนุ่มนวลที่เล่นมาเป็นระดับป๊อปร็อกได้นะครับอ่า ถ้าต้องการจะให้หวานขึ้นมาก็ใส่ delay เข้าไปนิด แล้วก็ใส่คอรัสเข้าไปนิดเดียวไม่ต้องเยอะนะฮะ เร่งในระดับเบอร์หนึ่งเบอร์สองนั่นเองระหว่าง rate กับ concent อะไรนะ condensity นะอะไรนะอะไรนะ contensity คือความหนาแน่นของมวลคอรัสกับตัวแกว่งนะฮะก็คือเรตติ้งไม่ต้องเยอะนะฮะไม่เกินสองทั้งสองอันเลยก็ประมาณนี้ฮะก็ได้แล้ว ผมเนี่ยก็เล่นเพลงป๊อปร็อกได้ นะ เห็นไหมครับ หนึ่งเสียง overdrive ระดับไม่แรงมากนะครับผสมกับ reverb นิดๆสองเสียงผสมคอรัสเข้าไปนิดนึง กับ overdrive เหมือนเดิมนะครับแล้วมีเสียงที่สามเนี่ยก็ออกเป็นแบบ ล็อกเลย ประมาณนี้ฮะ นะฮะ นะครับ นะครับ เสียงนี้ก็จะมี reverb delay chorus นิดเดียวนะก็ผมตั้งไว้มัน หนึ่งจุดห้า กับ หนึ่งจุดห้า สอง อันพอๆกันหรือไม่เกินสองก็เป็นสิ่งที่เสียงที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ delay ในหางที่ไม่หนามากนะครับก็คือ นะสองหาง ประมาณหนึ่งวิไม่เกินหนึ่งวิแปดร้อย millisec นะหรือไม่เกินหนึ่งวิก็ได้แต่หางบางๆนะครับอย่าเยอะมากนะครับ เนี่ยก็สามารถเล่นเพลงพวกนี้ได้หมดนะครับ ถ้าตั้งตามนี้แล้วนะฮะเชื่อได้เลยว่าขึ้นเวทีไหน คุณจะมีมาตร วัด เสียงมาตรฐานที่ใช้ว่าทดสอบ พี เอ ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าคุณไปทดสอบมาแล้วทุกเวทีได้เสียงที่มาตรฐานแล้วก็ใช้งานได้จริงทุกเวที เมื่อภาค พี เอ เปิดแท่นขยายซับวูเฟอร์ทุกอย่างเต็มออกมา line in เข้าไปผ่านเข้าไปในมิกเซอร์ผ่านเข้าตัว hub ตัว ดี ไอ วาย อะไรต่างๆยิงออกมาปุ๊บเปี้ยงเนี่ยเสียง guitar คุณใช่ อย่างที่พูดตามนี้นะครับฟังทั้งผ่านทางมอนิเตอร์ แล้วไปฟังไกลๆให้เพื่อนเล่นให้ฟังหรืออ่า test ดูนะครับแล้วมันออกมาชัดเจนเสียง guitar ไม่มีรกหางไม่มีกวนความคมชัด ทุกอนูอยู่ในนั้น มันจะเป็นตัวทดสอบ เสียงภาคขยายของ พี เอ ได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า ภาคขยายถ้าเสียง guitar ออกมาไม่คมไม่คม ไม่แน่นนะครับ คุณปรับไปเถอะฮะทั้งงาน เชื่อผมเละ <laughs> เละทั้งงานนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ทำภาค พี เอ เองอันนี้หงุดหงิดหน่อยนะครับถ้าคุณเข้าใจแล้วไปเจอคนที่คุม stage บางคนเนี่ยเอาเครื่องเสียงมาเนี่ย เครื่องเสียงแค่แค่เปิดคาราโอเกะให้นักร้องขึ้นมาเต้นร้องเท่านั้นนะครับพอเจอวงสดเจอเสียง guitar ที่ต้องไปผสมกับเสียงกลองเสียงนั้นไปไม่เป็นเละทั้งงานบางทีเราก็หงุดหงิดฮะเพราะแต่ว่าก็ไปยุ่งงานของเขาไม่ได้ บางครั้งผมอยากจะจะไปบอกไปพูดเยอะแยะเลยนะครับ แต่ มันคนละส่วนกันแล้วก็ไม่ใช่เครื่องเราด้วยบางทีถ้าเราไปไปกันเองก็เครื่องของเราอยู่ภาคกำลังขยายประมาณ สามถึงสี่พัน วัตต์เนี่ย ก็ซับวูเฟอร์สี่คู่ ตู้เทอร์โบดอกสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไปเราก็ปรับกันเองไอ้พวกนี้เอายังโอเคนะครับแต่ถ้าไปเจอที่ต้องเอาเครื่องเสียงมาอีกเจ้าหนึ่งแล้วไม่ใช่ระดับที่โอ้โหแบบเคยผ่านงานมา แต่เจ้าที่เคยผ่านงานมาแล้วแบกสาย สายอะไรนะคอ ไส้ใหญ่ๆมานะ ลูกน้องแบกมางั้นโอเคเลยนะฮะเพราะพวกนั้นเขารู้งานแล้วก็มีฮับตั้งให้บนหลังเวทีเลยใครจะเสียบอะไรผ่านตรงนู้นแล้วเขาก็หนีไป control ห่างเวทีไปนะฮะไอ้อย่างนั้นอ่ะใช่เลยมืออาชีพเลยคือเคยทำงานกับระดับคอนเสิร์ตระดับออกงานใหญ่ๆมาแต่ถ้ามาถึงแล้วจะจุดต่อไอ้นั่นก็ไม่มี <laughs> ไอ้นี่ก็ไม่มีอันนี้รับรู้รู้เลยฮะ เละแน่นอนแต่ว่าก็ต้องคอยประคอง ให้งานมันผ่านไปได้นะครับอันนี้ที่มาพูดมาแนะนำเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะเก่งแต่เพราะว่าต้องทำเองนะฮะออกไปงานทุกงานเนี่ยก็ต้องทำเอง ทำกันเอง จึงได้เข้าใจนะครับเอามาพูดมาบอกกล่าววันนี้ไม่ได้พูดเรื่องเทคนิค guitar เลยพูดเรื่องซาวด์อย่างเดียว ขอบคุณมากครับ